คนเด้เคลียร์ได้เคลียร์ดีใส่ๆบ่มาได้บ่เยอะเด้ โอ้ยเงือดไหลเกิดซาตะกี้เกิดเป็นไก่บ่นอ
ได้ไม่ลูกอ่อนแล้วจ้ะ
<laughs> แส
อืมอืมอืม
อ๋อ
อืม
นี่บ่ เฮ็ดอันนั้น
อืมงามงามเฮ็ดก็
อางามนั่นล่ะเฮ็ดกอเอาแล้วอันนี้เพิ่นเคลียร์เนาะ
อืมก็สี่ดอกสามสี่ดอกก็เลยเพีย
อันนี้ เอาแล้ว เออเคลียร์เป็นนี่เนาะก็ละบ่ได้ <laughs> เฮ็ดอีหยังเจ้าคือมา
อืม
หาเป็นแท้
เฮ็ดก่อนเดี๋ยวอยู่วันเดี๋ยวหลายเดี๋ยวนี้มันมันมุน
โอ้ โอ้นี่เดดอกนึงก็เห็นล่ะ
นั่นนั่น
อืมเป็นจังซี่บ่ โอ้หาเฮ็ดเคลียร์คนละบ่ฮู้เรื่องเด้อพี่น้องเอ้ยนั่น
นั่น
อืม
เย
เย้
อย่าบอกอย่าบอกอย่าเหยียบเห็นบ่น่ะเขาเหยียบเป็นเลนอยู่นั่นถ้ามันมี
มัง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 เคลียร์ก่อนพี่น้อง
เหยียบ
โอ้นี่เป็นเป็นเฮ็ดเคลียร์เป็นแบบนี้ตัวพี่น้องเอ้ย
ดอกเขาเขาก็เอาเพื่อเกิด
โอ้เอาไปเอาไปไว้นานบ่ โอ้ พี่น้องบ่ได้หลายล่ะ เฮ็ดเคลียร์เด้นี่ โอ้ละเคลียร์น้ำบ่เป็นบาดปีบ
เอาพออยู่หันนั่นก็เลยเคลียร์
อืม ไปหาบ่เป็นน้ำเพิ่นได้อยังเห็นดอกเฮ็ดเคลียร์ไหม บ่เห็นดอกเขาละหาบ่เป็นพี่น้อง
อ่าบ่ท้องดอกก็เขาก็งานอยู่เด้อ
อืมสาวบนก็ได้ละบ่ อ๋อบ่ได้เฮ็ดอันนี้หลายละตัวนี้
อืม
เออเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนาเลนั่นน่าได้เฮ็ดนางงัว อ๋อเคลียร์จังซี่พี่น้อง หาเคลียร์คือเพิ่นก็นะ โอ้ เดี๋ยวเคลียร์ให้เบิ่งเดี๋ยวได้สิไปเบิ่งเนาะ <laughs> เบิ่งนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยก็เจ้าเหยียบมุนมาล่ะ
แคบๆกันบ่ มันจะรอ
อืมอย่ารอสองดอกแม่แม่อ้วน เอ้ยอ้วนเหยียบมุนนึงหัน อืมสาวบนเหยียบมุนแอบแฮบพี่น้องเอ้ยสองดอก <laughs> ขนาดว่าเคลียร์ละสามดิ อืม ไปเคลียร์แนวใดเนาะ
หาทางเที่ยวเฮาก็
ดอกน้อยก็มีนี่เห็นบ่สาม
จ้า หลังก็บ่เห็น
เคลียร์แล้วก็เหยียบพร้อม <laughs> เหยียบ <laughs> โอ้ยเอาได้บ่ล่ะว่ามุนแท้ อืม นี่นางงัวพี่น้อง เออ อืมอืมมุนอับหับเลยเฮ็ดข่อยก็ได้มึงนะ ไม่ข่อยสิเอาเฮ็ดข่อยบ่เอาเด้อยังเงีย ขี้ยังเงียข่อยบ่เอาเด้ ใส่ท้อง
หาทางเที่ยวมันก็ไปน้ำเสียงทาง
อืม เฮ็ดเคลียร์เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเฮ็ดเคลียร์เด้อมื้อนี้
เรียนเป็นดอกจังไดค่ะ
อืมเฮ็ดเคลียร์เฮ็ดเคลียร์ดอกจังซี่ล่ะติ เฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดเฮ็ดนางงัว เดี๋ยวเคลียร์ต่อจ้ะเฮ็ดนาเลดอกนี่อ๋อ นี่เฮ็ดเคลียร์ หาเฮ็ดเคลียร์พี่น้องเอ้ยมา ลังเห็นเฮ็ดนาเลดอกงาม <laughs> น้องจ๋าหาเฮ็ดมื้อนี้มั้ง หาเคลียร์ เคลียร์ไปเคลียร์มาเนี่ยนี่ละ นี่น้อยจังสิ นี่ เขากำลังเกิดหน่อยๆจังสินี่นี่นี่ <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มาเจ้าเคลียร์ไปข่อยเคลียร์มาเจ้าเคลียร์มาข่อยเคลียร์ไป <laughs> ก็กลายเป็นได้ แต่ว่าต้องเคลียร์พี่น้อง <laughs> หาเห็ดวันนี้เคลียร์หาเคลียร์จ้า โอ้มาแล้วใบตองตะกอนนี่ใบตองใบใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวนี้มุนแล้วเริ่มมุนแล้วพี่น้อง แล้วต่อไปสิมุนก็นี่ ถ้าฝนตกมาอีกคนก็มามาเคลียร์อีก เคลียร์ก็ไปเคลียร์ก็มาแบบนี้ล่ะ ก็สิมุน ก็สิกลายเป็นปุ๋ย <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มา <laughs> เนี่ยวิธีหาเห็ด แบบหาธรรมชาติพี่น้อง เคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อเคลียร์ต่อจ้ะอหย่างเนาะนะพี่น้อง มันเห็ดอย่างบ่ ไปถามยายท้องมึง ได้หลายดอกอยู่เด้ นี่ นี่เป็นคือกัน มันเห็ดอย่างบ่หรือจังได มันเป็นหมู่ นะ เห็ดเคียเห็ดเคีย นี่มันเห็ดอย่างบ่เดี๋ยว ถามยายท้องมึง <laughs> ยายท้องมึงเห็ดอันนี้นะ อันนี้มันเป็นเห็ดอย่างบ่
บ่ได้ยักเห็ดได้ยินแต่เพิ่นยางมา
นี่ไหม
บัว มันกลัวเขา
มันก็ดอกแข็งคือเห็ดอย่างเนาะ
อืมมันกลัวเขา
อืมให้กอขาวจิอืม ดอกมันหน่อยสินุ่นละเบิ่งยา ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นนุ่มๆมันบ่ อันนี้ตอนน้อยๆมันก็แข็งแต่ เออมันแข็งดึงๆคือจังเห็ดอย่างเนาะ
มันกลัวเขามันแข็งดีจ้ะ
อืม แต่ว่าคันเป็นเห็ดอย่างคันน้อยๆจังซี่คันนั้นเฮาเด็ดมันสิเป็นอย่างมันบ่โอ้สิเป็นอย่างเลยมันบ่อ๋อ โอเค <laughs> เฮ็ดยังไรยาย
เพิ่นอะไรที่ได้หู
<laughs> มา
ที่เก่าเขาเจ้า
อืม หมานบ่
นั่นละนั่นเลยอ้อม
บ่งามแท้ อะดอกงามจ้านี่ทะเล
มันก็มาบ่โอ้ยได้หลายแล้วตัวนี้
จ้า มาจากทางปุ่นล่ะ
อืมเฮ็ดบวกก็ได้กันน่ะ
อื
อืม
มเอาซ้อนเห็ดอะไรแม่อืมงามแต่เคี้ยวน้ำมันนี่น่ะ
เฮียมันจะไปหลายหมองแล้วกินเคยกินบ่นี่ยัง
อะได้ดอกงามแท้นี่ เสีย โอ้บ่จะบ่กิน
ไอ้มองแล้ว
<laughs>
มื้อนี้ก็ได้ สองสามจูมอยู่
อืม
ที่สิเก่าเขาแล้วเขาเจียแล้วเจียสิ บ่เคลียร์มันมาสิได้หรอ
แม่นอยู่ยาย
ลางคนอยู่
แล้วปวดแขนอยู่นี่
ลางคนอยู่บ้านเขามาเขาบ่เคลียร์มันก็บ่ได้
ปวดแขนเคลียร์ แมนแมนหาหาเห็ดนะ หาเห็ดป่านี่ต้องเคลียร์เนาะ บ่เคลียร์ก็บ่ได้ มันเห็ดคนละอย่างกันเนาะ
มันได้ มันอยู่ในป่าเด้
มันบ่คือป่าใหญ่ๆทางอื่นเด้
บ่แม่นเขาหาเห็ดเผิงเห็ดปวก
อันนี้มันเป็นเห็ดกอเนาะ
เห็ดกอเห็ดนั่น
เห็ดกอมันก็ต้องเคลียร์เพราะมันดอกน้อยเนาะยายเนาะ <laughs> เออยายว่าเคลียร์เป็นจ้ะ
เนี่ยบอก
โอ้ย กำลังสิหากลับแล้วบ่บ่ได้บ่หมานปานใด
อืม โอ้ยเนี่ยละโมเขามาหาอยู่เขาพายคนว่า
วิถี บ้านๆพี่น้อง
ก็เลยหาผาโมอยู่นี่
มากินข้าวก่อนพี่น้อง
อืมแม่นกเอาออกจำแม่มึง อีเล่ปนไข่
มัม มัมแม่วันนั่นตั้งแต่หลายมื้อละเอาใส่ตู้เย็นไว้
เอามันบ่แข็ง
มันคือเป็นเอดี
เอาเฮ็ดสุกสุกแล้วเด้น่ะ
บ่
อืม
เอาเอา
อืมอืม
อ่ะอื
ออมข้างใน
ม
กูขั้นมึงแคนสองงอแล้วเป็นไทย
ออมข้างใน
มันไข่มันแข็งอยู่แล้ว
แข็งอยู่แต่ว่านี่พอเอามาเฮ็ดสุกมันก็เลยเป็นเสีย เพราะว่าเพิ่นใส่ขี้มันนำเด้อ
ทั้งขี่ทั้งตัวนั่นแหละกันเพิ่นเฮ็ด
อืมทั้งขี้ทั้งโตแม่น อะ
ทั้งขี่ทั้งตดนั่นแหละ
หอมค่ะ <laughs>
ยังเขาเด้อพี่น้องชายป่าอารมณ์ดี
เออเย็นเย็นมันเนี่ย น้ำน้ำขึ้นมา น้ำขึ้นอ๋อ ลมเย็นเย็น <laughs> ลมดีมากเลย
ทายบ่บิง
ไข่ไข่ปลามันส่งไว้จ้ะ
อืม อันนั้นไว้ในตู้เย็นนี่
อย่าค่อยขั้นชม
กันมัมจีนี่ได้ดุน บ่สม
อืมเอาหน่อยค่ะ
เอาข่อยขั้นอันนั้นเลยสองมือแล้วข่อยมันยังบ่ทันมันยังบ่ทันสมอยู่
เขาหาตัวเนาะพี่น้อง
ปลา ปลาสวัสด
แต่นั่นตัวยายเฮ็ดอะไร หางคนก็เอิ้นเฮ็ดกับยางบ่
อันอันเขาบอกเด็กน้อยเขาเฮ็ดเขาเขา
เฮ็ดโคก เฮ็
เออตัว
เฮ็ดงานดอก
ดตีนตำเออมันดอกใหญ่เออ
นี้ละ
แต่มันบ่ค่อยแซ่บซั่นล่ะเนาะแม่อ้วนเนาะ
นั่น เขาบ่อึดงานนี้เดี๋ยวนี้
มันต้องนึ่งกินกับตำบักหุ่ง
เขาอึดงานแต่ว่าพ่อเฒ่าเอาลูกให้แม่เฒ่าเอาผู้หนึงพ่อเฒ่าเอาผู้หนึง
นึ่งกินตำบักหุ่งแซ่บอยู่
เออจังว่าล่ะแต่ว่าข่อยว่าเฮ็ดคำเขียนตัว
อืม อืม นี่เฮ็ดแล้วนี่มีแต่ดอกงามๆนี่บ่
หมู่ข่อยไปเก็บสองมือแล้วมันกำลังออกเฮ็ดไข่
อืม
มันเจ้า
นี่
เฮ็ดอย่างนั้นเป็นนี่
เจ้าโทรไป
โอ้มึงดอกนี่แม่หนาหนาไหม
เขา ขันมันว่างเอ้ยให้มันพาไปเอาข่อยว่าขันให้มันว่างข่อยว่าก็สิยากอยู่
แต่แม่งกินเกลือกินกันบ้างนะ โอ้หมานอยู่ยายหมานอยู่
เขางานหลายเขาไปเอาเจ้าผัวกับเมียเขาเด้
อืม
อืม
ไปบอกน้องเขาเฮ็ดซอยเขาก็บ่เฮ็ดเนาะ
แต่ละคนพี่น้องโอ้
เออมื้อนั้นว่าอั่น
สาวบนยังงามนะ
ว่าสิว่าที่
โอ้เป็นแต่คนได้เห็ดแท้
ข่อยถามพ่อเฒ่ามันมันว่าอั่นเขาไปเจ้าผัวกับเมียเขาตัวว่าซั่น
นะ มึงเห็ดเจ้าของบ้านมึงอะไรอะ <laughs> โอ้จะดอกมุนมุนพี่น้องเอ้ย
ว้ายมันก็สิหลายที่ไหนเขาคักตัว
เมียหรอบ่
เออเมียมันอึดล่ะ
เอือดละแม่นอยู่วงนู้นก็จะหาเมียกันนะ
เมียคือกันหาเมีย
หาเมียทั้งพุ่นคือกัน
เมื่อนั้นข่อยมาก็อยู่อ๋อมคนบ่ทันได้ฮู้จักว่าออกก็เพิงใบตองอยู่
อืม เอ้ยโอ้ไปตอนท้องเนาะ
กระตาหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะน่ะเปียก
เออ
เต็ม
ดังแต่บ่ได้มานำนะ
น่ะเปียกบ่ได้มามากับหลาน
บ่เมียมาเห็นบ่
บรรยากาศ
เมียอยู่อยู่
เมีย
กินข้าว
นี่ล่ะก็ก็
อยู่นี่ล่ะ
อิ่มใหม่ๆก็สิ
ย่างไปก็ไปหารถ
เอ่อหาเก็บต่อเก็บกลับบ้านเด้อจ้ะไป
ไปบ้านโอ้ยคุณฮอดอี ลูกอันเฮ็ดอันคำเจนสวกอัน
เออเก็บกลับบ้านแล้ว
เมื่อวานนี่เฮ็ดหมู่ข่อยไปเมื่อวานนี่หมู่ข่อยไปฮอด
<laughs> โอ้โอ้บางยายบุญบูเก่งแต่ยายบุญอ้า โอ้ยอย่ามาขึ้นมาได้ ไปไป โอ้ยายกลับบ้านแล้ว
ก็สิไปฮอดนี่ก็สิไปซอยผลแต่
ต่อ เห็นเห็ดเอียงพี่น้อง เห็ดมันกินได้หรือบ่ได้ก็มันก็ดู บ่ทันกล้าบายเด้อเห็ดกินบ่ได้ หลอกดาวเห็ดตะเบียอีกแล้ว นี่เห็ดยัง นี่เห็ดหน้าวัวแต่เท่าแล้ว อันนี้เนาะเห็ดอันนี้หลายท่าน กินได้บ่นี่ มันก็ดู เห็ดอันเก่าอีกแล้วพี่น้อง เอาเห็ดอันมาหลายจ้ะ ตะเบียนี่ นี่เห็ดหนังวัวอยู่น้ำกัน เห็ดหนังวัวก็เห็ดตะเบียอยู่น้ำกัน อืม เท่าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หอมหอมงามงาม เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง สาวบุญเมียแล้วสาวบุญก็ได้หลายคือกันพี่น้องนี่ นี่แหละแนวใด
อืมสมว่ามันอึดเนาะ
อืมได้ออมอยู่ดอก
บ่ได้ออมอยู่
นั่นละมาได้เพิ่มอีกหัน
ล้างยากยากเลยพี่เป่าไป
<laughs>
คันมันอันนี้คันมันบานมันล้างยาก
ยายทอง ได้เพิ่มเห็ดปวกเพิ่มได้อีกจักหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุก คอมเมนต์ไลค์แชร์คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> เอาบุ้ยนกเอ้ยยุง <laughs> นก